โอ สิบสี่ คู่มือหรือมาตรฐานการให้บริการ จุดประสงค์ของตัวชี้วัดนี้สร้างขึ้นมาเพื่อผู้รับบริการอันได้แก่ผู้ปกครอง หรือประชาชนทั่วไปที่มารับบริการ รับทราบขั้นตอนการดำเนินงาน และอีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ก่อนอื่นเรามานิยามความหมายของคำว่าบริการ ปปช.ได้ให้นิยามความหมายของการให้บริการหมายถึง การให้บริการตามอำนาจหน้าที่หรือตามภารกิจของหน่วยงาน โดยหน่วยงานที่มีภารกิจที่มีความหลากหลาย ก็สามารถที่จะเลือกจัดทำคู่มือ โดยนำมาเปิดเผยบนเว็บไซต์อย่างน้อยหนึ่งคู่มือ โดยมีข้อมูลรายละเอียดประกอบไปด้วย หนึ่ง ขั้นตอนการให้บริการ สอง แผนผังการให้บริการ สาม ระยะเวลาการให้บริการ และสุดท้าย สี่ ผู้รับผิดชอบการให้บริการ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ